สิงหราชก้าวเข้ามาในบ้านแสงจันทร์กล้ากล่าวได้เลยว่าวันนี้เขาเป็นคนที่มีความสง่าน่าจะรักให้มากขึ้นจนไม่รู้ว่าจะมากถึงเพียงไหน เคราไม่มีมีแต่หนวดเส้นเล็กขนาดนิ้วก้อยผมเผ้าเรียบร้อยเครื่องแต่งกายก็เหมาะสม เขาเดินเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยและคมสันหล่อนเกือบทำอะไรไม่ถูกนึกไม่ออกตีหน้าอย่างไรหากต้องออกไปพบแล้วใส่หน้ากากเข้าหากันแสงจันทร์แอบหัวเราะอยู่คนเดียวที่คิดว่าต้องเล่นตลกหลอกใครต่อใคร แต่แล้วเมื่อออกไปข้างนอกหน้าอันแดงเพราะเกือบอดยิ้มไม่ได้นั้นเจอสิงหราชทำหน้าเข้มข้นเขาถอดหมวกออกแล้วพูดหน้าตาย คุณแสงจันทร์เหรอครับค่ะแสงจันทร์เบือนหน้าไปเสียทางหนึ่งผมเป็นเพื่อนสถานครับโทรเลขมาถึงคุณแล้วหวังว่าคุณคงได้รับค่ะได้รับเรียบร้อยแต่ทำไมคุณไม่บอกให้ทราบล่ะครับว่าจะกำหนดมาถึงเมื่อไหร่กันแน่โอ้โหที่กรุงเทพมีงานมากครับผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันจะเดินทางมาถึงบ้านสมิงได้เมื่อไหร่ ขี้ปดหล่อนร้องในใจอยากเห็นเรากระวนกระวายต่างหากแล้วหล่อนก็พูดเสียงดังเหน็บแนมโดยคนอื่นไม่มีทางเข้าใจดิฉันได้รับโทรเลขแล้วคิดว่าคุณคงมาเดือนหน้าหรือไม่ก็ปีหน้าสิงหราชมองแล้วอมยิ้มพอรู้เท่าทันผมมาที่นี่ก็ได้รับการต้อนรับที่ไม่สู้ดีนักแต่นั่นแหละครับผมก็เลือดร้อนอยากรับมือกับพวกเลือดร้อนให้มันทันตาเห็น ไม่สนุกและไม่รอบคอบเลยค่ะเชิญคุณสิงหราชเข้าข้างในดีกว่าคุณคิดจะอยู่หลายวันไหมคะสักสองสามวันครับแหมหล่อนพลั้งออกมายังลืมตัวแต่ก็ไม่ทันเพราะนึกว่าพลั้งอะไรออกมาสิงหราชเห็นท่าไม่เข้าทีกลจะแตกไม่ใช่เพราะเขาแต่คงเป็นเพราะหล่อน เขาเข้าไปในห้องรับแขกของโรงสีอันเป็นบ้านที่มารดาแสงจันทร์กับสามีใหม่ของนางอยู่แต่บัดนี้แสงจันทร์เข้าครองแทนหญิงสาวสั่งให้คนใช้หล่อนไปตัดเตรียมเรือนหลังเล็กส่วนตัวของหล่อนเพื่อให้เป็นที่พักของเขาสิงหราชกับหล่อนไม่มีโอกาสพูดอะไรกันเพราะคนในบ้านกี่คนต่อกี่คนต่างผลัดกันมาแอบมองเพราะว่าเขามีส่วนคล้ายคลึงกับสถานสายฟ้าราวกับฝาแฝด เขาพูดให้ทุกคนเข้าใจว่าการเดินทางมาบ้านสมิงเพื่อมาซื้อที่นาสักผืนหนึ่งและเขาได้ตกลงกันแล้วกับสถานแล้วทุกคนก็ได้ยินเขาตอบคำถามแสงจันทร์ว่า ผมเป็นคนเลือดร้อนสมัยหนึ่งเมื่อผมอยู่บ้านผมในชนบทพวกญาติผู้ใหญ่ผมท่านเตือนให้ผมรู้จักรักถิ่นฐานตัวเองรู้จักรักหมู่รักพวกท่านว่าเมื่อจะสู้คนก็ให้สู้อย่างพันลูกหม้อสู้ไม่ได้ให้มันตายคาขวด นั่นมันประกาศไม่ใช่เหรอคะลูกหม้อหญิงสาวถามใช่ครับประกาศสิครับพันลูกหม้อมันต้องสู้จนตัวตายคนที่กลับไปนอนตายที่บ้านเพราะการต่อสู้ไม่ใช่ลูกของพ่อและมันก็ไม่ใช่ลูกหม้อเมื่อผมทำงานการประกอบอาชีพอยู่กรุงเทพผมพยายามทำตัวเป็นคนดีพยายามเหลือเกินแล้วก็เป็นคนดีได้แต่ทันทีที่ทราบเรื่องของเพื่อนเขาผมรู้สึกเลือดเก่าผมมันเดือดพล่านผมอยากกลับคืนไปสู่ชีวิตพันลูกหม้ออีกสักครั้งทำไมไอ้พวกนั้นต้องเอาชนะเราทำไมเราเอาชนะมันไม่ได้ มันชนะเพราะมันลอบกัดเราแสงจันทร์ตอบเพราะเข้าใจความมุ่งหมายของคนรักตนดีแล้วแล้วก็พูดเพื่อให้เกิดกำลังใจแก่คนทุกคนที่กำลังเนืองแน่นอยู่หลังบ้าน เพราะมันลอบกัดเราแล้วเพราะเราคิดสู้มันอย่างซึ่งหน้านั่นก็เป็นการผิดวิสัยการต่อสู้กับคนนักเลงกับนักเลงเป็นเรื่องน่าสรรเสริญแต่การที่คนสู้กับหมาแล้วจะให้มันเป็นการต่อสู้ยุติธรรมหมาที่ไหนมันจะรู้สู้กับหมาก็ต้องสู้แบบว่าเจอที่ไหนตีมันที่นั่นพบที่ไหนเตะที่นั่นผมมาที่นี่เพื่อให้คนบ้านสมิงรู้ว่าก่อนสถานสายฟ้าจะกลับบ้านเขานั้นเพื่อนเขาได้มาก่อนแล้วและพร้อมเจอนักเลงที่นี่ไม่ว่ากลางวันมันจะเป็นใครกลางคืนมันจะเป็นใคร ในสิบตำรวจตรีประยงขึ้นไปหาผู้บังคับหมวดหรือร้อยตำรวจโทสงัดบนบ้านพักแล้วถาม เรื่องไอ้คนที่เป็นเพื่อนในสถานผู้หมวดเห็นว่าผมควรทำยังไงครับ ร้อยตำรวจโทสงัดนิ่งอึ้งหน้าอันเหี่ยวย่นบอกชัดว่ากำลังเต็มไปด้วยปัญหายุ่งยาก ไม่มีทางจะทำให้เราไปทำอะไรเขาได้ผมกับมันเห็นต้องฟาดกันเป็นแน่แกจะทำอย่างไรฉันรับรู้ด้วยไม่ได้เป็นอันขาดนายตำรวจว่าถ้าแกพลาดก็ไม่มีทางเล่นงานมันได้แต่จะให้มันลอยชายอย่างเยาะเย้ยเราเล่นล่ะครับนั่นมันเรื่องของแกการที่แกไปพลาดท่ากับมันให้มันเหยียดแกได้ทำให้เสียหน้าพอแล้วต่อไปฉันต้องเตือนแกเสียหน่อยแกจะถือว่าบ้านสมิงเป็นของแกหรือตาอุ่นเหมือนอย่างเก่าไม่ได้เสียแล้วเพราะท่านผู้ใหญ่ท่านเพ่งเล็งเรางั้นผมฟาดมันเองระวังฉันเข้าข้างแกไม่ได้แล้วนะผมมีข้อหาหลายอย่างจะฟาดมันได้ระวังปืนในกระเป๋าหมอนั่นมีความสำคัญไม่น้อยนั่นก็ยิ่งดีใหญ่สิครับข้อหาของเราก็คือ ก่อนที่ประยงจะกล่าวจบผู้บังคับหมวดสงัดก็ส่ายหน้าพอที่จะทำให้เขาหยุดแล้วมองด้วยความสงสัย แกทำอะไรเขาไม่ได้ดอกประยงแล้วแกต้องรู้ด้วยเขาเป็นคนมีความสำคัญไม่น้อยเขามีใบอนุญาตพกปืน ประโยคนี้เองประยงเริ่มรู้สึกว่าสิงหราชสรเดชไม่ใช่คนเล็กคนน้อยซึ่งความจริงมันก็เป็นเช่นนั้นเพราะเขาโดนท้าอย่างเอาเป็นเอาตายมาแล้ว เขาออกจากบ้านผู้บังคับหมวดอย่างหงุดหงิดเพราะทายฐานะของสิงหราชไม่ออกและก็รู้ด้วยว่าตนจะทำอะไรหุนหันพลันแล่นไม่ได้ง่ายๆสถานที่ที่เขาจะไปคือบ้านกำนันอุ่นเพราะอยากรู้ว่าการมาของสิงหราชนั้นเข้ามาเหยียบปากเหยียบจมูกคนเท่าแก่อุ่นเท่าแก่อุ่นทราบหรือเปล่าและเมื่อทราบเขาจะซ่อนเขี้ยวเล็บเขาไว้อีกหรือไม่ทั้งที่ทุกวันนี้เล็บเท่าแก่อุ่นก็ทู่จนไม่รู้จะทู่ถึงไหนแล้ว นานๆประยงจะมาพบเท่าแก่สักทีเพราะเขาฝักใฝ่ทางสมานมากกว่าเท่าแก่อุ่นและตัวเท่าแก่อุ่นก็เห็นว่าประยงเป็นคนที่ว่าที่ลูกเขยเลี้ยงไว้แล้วจึงไม่ได้สนใจอะไรแต่วันนั้นที่บ้านเท่าแก่อุ่นก็เต็มไปด้วยความคลึกครื้นตัวเท่าแก่สั่งคนในบ้านอย่างเด็ดขาดว่าใครจะเอาเรื่องวุ่นวายมาพูดไม่ได้เพราะเป็นวันที่ลูกสาวคนสุดท้องมาถึงบ้าน ความจริงตัวของเท่าแก่อุ่นไม่ค่อยถูกเส้นกับลูกสาวคนนี้เท่าไหร่นักแกถือว่าน้ำอบปากร้ายนิสัยไม่เหมือนแกเลยถ้าปากร้ายลวนและเอานิสัยของแกไว้บ้างน้ำอบจะเป็นเสือสมิงสาวที่พ่อภาคภูมิใจ เมื่อน้ำอบไปอยู่กรุงเทพแกไม่เสียดมเสียดายหรืออะไรใยดีจนนิดเดียวเกือบจะว่าได้ว่าแกไม่คิดเสียด้วยซ้ำไปว่าหล่อนเป็นลูกสาวคนหนึ่งของตนแต่ครั้นเมื่อเสียลูกสาวคนโตไปแล้วจึงนึกขึ้นได้ ครั้นเมื่อน้ำอบมาถึงบ้านแกรู้สึกว่านางลูกสาวคนนี้คงพกพาความยุ่งยากมาด้วยอย่างน้อยที่สุดคงพูดอะไรให้แกหาความสบายใจได้ยากและความจริงมันก็เป็นเช่นนั้น ตอนเย็นหล่อนกินข้าวคุยกับพ่อเล็กน้อยแล้วเข้านอนเพราะเหน็ดเหนื่อยพอเช้าวันรุ่งขึ้นก็ลงข้างล่างเปลี่ยนแปลงระเบียบบ้านใหม่น้ำอบเปิดฉากกับคนในบ้านว่าเมียพ่อไม่ใช่แม่ฉันและฉันก็ไม่ใช่ลูกใครนอกจากลูกพ่อใครเก่งขึ้นมาต้องรู้ว่าพ่อจะเลือกฉันหรือเลือกเมียหากเลือกเมียฉันจะกลับกรุงเทพ นั่นคือความไม่สบายใจของทุกคนและทุกคนชักไม่ชอบหล่อนแต่น้ำอบถือว่าเมื่อตัวอยู่ในบ้านนี้นอกจากพ่อตัวก็ใหญ่คนหนึ่งเหมือนกัน วันนั้นก่อนหน้าที่ประยงจะมาหาเท่าแก่อุ่นลูกสาวกับพ่อได้สนทนากันถึงเรื่องต่างๆตั้งต้นตั้งแต่เรื่องพี่สาวหนีไป คุณสถานยังไม่ตายน้ำอบพูดยังขวานผ่าซากหนูรู้เขารักกันคนคู่นี้โกรธกันก็โกรธยังคนรักกันประเดี๋ยวต้องหายโกรธ แล้วเอ็งคิดยังไงเอ็งว่ามันไปหากันเหรอพ่อจะคิดอย่างไรอื่นบ้านเราไม่มีคนแปลกปลอมพอให้รู้ว่าเขาหนีไปกับผู้ชายคนนั้นจะว่าเขาไปชอบใครที่จังหวัดเหรอพ่อก็บอกเขาไม่คบใครนานๆไปทีแล้วพ่อคิดว่าเขาไปไหนฉันเชื่อเหลือเกินเขาไม่สวาทไอ้สมานเท่าไหร่หรอกเขาหลอกพ่อเขาไม่เห็นทางอื่นหรอกเขารอกระทั่งรู้ว่าคู่รักไม่ตายแล้วพอรู้ว่าไม่ตายมันเรื่องอะไรที่เขาต้องรอต่อเอ็งรู้หรือเปล่าไอ้สถานอยู่ไหนน้ำอบสั่นหน้าฉันไม่รู้ไม่รู้จริงๆเราไม่คิดด้วยว่าจะรู้นึกสิว่าป่านนี้ก็ตายไปแล้วแต่ถ้าเขาไม่ตายเขายังมีชีวิตอยู่พี่เอื้อยไปหาเขาเขาอยู่ด้วยกันยังผัวยังเมียพ่อจะไปทำอะไรเขาพี่เอื้อยก็อายุเกินไปนานแล้วบรรลุนิติภาวะจนไปถึงไหนแล้วจะไปทำอะไรเขาได้ เอ็งมันชักจะเก่งไปอยู่กรุงเทพเขาหน่อยชักโวหารเอ้าพ่อจะให้ฉันโง่เหรอพ่อไม่อยากให้ลูกพ่อฉลาดเหรอหล่อนย้อนถามยังไม่ลดลาวาศอกแล้วหันมองพี่ชายซึ่งนางมองน้องสาวอย่างหมั่นไส้กึ่งรำคาญ แล้วตอนนี้เราจะรู้ได้อย่างไรพี่เอื้อยอยู่ไหน มันก็ต้องรู้จนได้ไม่วันใดก็วันหนึ่งก็ถ้าเขาไปอยู่ด้วยกันจริงๆพ่อจะทำยังไงหล่อนสั่นหน้ายังไม่เห็นด้วยกับความตั้งใจของบิดาที่หล่อนเดาออก น้ำอบเห็นว่าไม่ได้อะไรสักอย่างนอกจากล้างผลาญกันต่อถ้าเขามีลูกด้วยกันมันก็หลานพ่ออยู่นั่นเองให้พ่อตัดไม่เหลียวแลมันก็เป็นอื่นไม่ได้เอ็งไม่คิดบ้างหรอว่ามันเป็นการเหยียบจมูกเราเสียงคุณอำนวยถามอย่างฉุนฉุนก็พี่คิดอยู่แต่อย่างนี้มันถึงต้องล้างผลาญกันเรื่อยพี่ไปร่ำเรียนถึงสิงคโปร์น้ำอบไม่เห็นว่าพี่จะเห็นเป็นการสนุกเลยเวลานี้พวกสายฟ้าก็มีอยู่คนเดียวเท่านั้นที่เฮี้ยวและรวนถ้าหากเขามาเป็นญาติกับเราเสียโดยที่เขาก็รักพี่เอ้ยเสียยังกับอะไรดีถ้าเขาไปดีกันจริงๆก็แปลว่าเขารักกันกระทั่งอภัยกันได้เรื่องมันล่วงเลยไปแล้วพ่อยังจะมีบุญคุณกับเขาเสียอีกแล้วพี่กวยจะทำอะไรทำไมไม่ไปมาหาสู่กับแสงจันทร์เขาบ้างป่าเหมาะได้เขาอีกคนหนึ่งบ้านเราได้สงบกันเสียทีขืนสู้ไปลบไปไม่ตายก็ต้องเข้าตารางน้ำอบอยู่กรุงเทพเสียวคอหอยยังไงพี่กลหนังสือพิมพ์ลงข่าวกระทุ้งให้บ้านเมืองรู้ว่าบ้านสมิงเรามีคนลักลอบตัดต้นไม้ทำลายป่าข้อหาร้ายแรงทำลายชาติเลยนะพ่อติดตารางไม่ต้องคิดออกกันละ พ่อหันมามองลูกชายแล้วก็ระเบิดความอัดอั้นตันใจออกมา ไอ้กวย ลูกสาวกูแม่งจะเป็นแม่กูทั้งสองคนเสียละมึงเห็นไหมมันอบรมมึงกับกูมันมาตะเภาเดียวกันทั้งนั้น น้ำอบเป็นลูกที่ไม่กลัวพ่อเหมือนเอื้อยพี่สาวเถียงและรั้นจนพ่อเกลียดเข้ากระดูกดำมาแล้ว คนที่กรุงเทพใครๆก็พูดอย่างนี้เขาว่าพ่อรวยใช้ชาติก็ไม่หมดพ่อจะซื้อตึกอยู่กรุงเทพมีรถยนต์สวยๆสามคันสี่คันก็ได้พ่อน่าไปอยู่กรุงเทพด้วยซ้ำทิ้งงานทิ้งการทางนี้ให้พี่กวยเขาทำแทนพ่อแสนสบายแล้วที่ทางพ่อก็มีคนบ้านสมิงก็มากขึ้นถนนก็ตัดมาพ่อปลูกสร้างห้องแถวเก็บค่าเช่ากินก็เหลือแล้วไหนจะนาไหนจะโรงสีถมเถแต่ถ้าพ่อยังเป็นเสือน้ำอบจะหนีไปอีกคนเก่งอย่างนั้นเฉยเลยอีน้ำอบพ่อร้องนี่มึงยื่นคำขาดกับกูนี่ว่าน้ำอบยักไหล่ยังไม่กลัวเกรงแล้วหันมาทางพี่ชายส่วนพี่กับแสงจันทร์ก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรโกรธกันไม่ใช่เหรอมันไม่ไล่กับเราน้องสาวมองหน้าพี่ชายอย่างพินิจพิเคราะห์ยังไม่รู้ว่าบนกระบาลเขาภายใต้หมวกแบเร่แดงนั้นมีอะไรเกิดขึ้นก็ว่าก็แต่งตัวอย่างไอ้พวกจิโก้อย่างนี้ใครเขาจะอยากแล อีนี่มันยังไงของมันวะอำนวยคำรามบ้างก็อยู่บ้านยังใส่หมวกมันก็หมดท่าเท่านั้นเอง เสียงเถ้าแก่ถ่มน้ำลายเบือนหน้าพางลุกหนีเพราะแรงโทสะแล้วหักมุมด้วยความขบขันที่ลูกสาวก็พูดเลื่อยเปื่อยไปโดยไม่เห็นว่าหนังหัวพี่ชายเป็นอย่างไรพร้อมออกไปยืนคิดข้างนอกว่านี่ถ้ามันรู้ว่าไอ้พี่ชายมันโดนนักเลงดีไถหัวเข้าไอ้กวยคงเป็นบ้าเพราะอีน้องสาวคงพูดไม่หยุด บัดนี้เถ้าแก่อุ่นเกิดความหนักใจขึ้นใหม่อีกแล้วแม้ว่าจะได้ลูกสาวคนเล็กกลับมาบ้านแต่แม่คนนี้พกเอาความกากันไม่กลัวเกรงใครกลับมาด้วยฉลาดกว่าเก่าเพราะไปเห็นเรื่องเยอะมาจากกรุงเทพแต่จะปกครองกันด้วยอำนาจน้ำอบคงได้ทำอย่างที่นางพี่สาวหล่อนทำมาแล้วและแน่นอนยิ่งกว่าเอื้อยความคิดที่อยากให้น้องสาวของเอื้อยได้กลับสมานอาจจะง่ายถ้าน้ำอบพอใจสมานและอาจจะยากยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาหากว่าหล่อนไม่ต้องการ เรื่องที่สิงหราชสรเดชอาละวาดเมื่อมาถึงบ้านสมิงเป็นเรื่องใหม่ที่พอจะทำให้เถ้าแก่อุ่นงุนงงยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเกือบจะไม่เชื่อหูลูกน้องที่เล่าว่าเขาได้อาละวาดอย่างอุกอาจจริงจังไม่ย่นย่อไม่ว่ากับตำรวจมือชั้นดีอย่างประโยงและกล้าพอชักปืนออกดวลกับประโยงถ้าขืนไปทำอะไรเขาเข้าเขามีเขี้ยวมีเล็บประกาศให้คนรู้ว่าคนอย่างเขาสามารถพกปืนได้ด้วยเหมือนกันและเอาผิดอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้พกอย่างประเจิดประเจ้อส่วนที่ว่าจะโกหกหรือว่าไม่มีปืนในกระเป๋าก็ยังหาได้มีใครกล้าพิสูจน์ให้ประจักษ์ได้ว่ามีหรือเปล่าซึ่งหากใครอยากลองดีว่ามีจริงก็คงยิงกันแหลกเถ้าแก่อุ่นกำลังหวาดระแวงระแวงทุกอย่างแล้วมันก็สับสนยังบอกไม่ถูกเจ้าสิงหราชคนนี้เป็นใครเพื่อนของสถานสายฟ้าหรือตำรวจลับจากกรุงเทพเรื่องป่าไม้ที่ลูกสาวพูดให้สติก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หวาดผวาได้เหมือนกันจะเบาใจก็คือว่าบัดนี้หลักฐานอะไรต่างๆส่วนมากถูกทำลายราบไปแล้วยังเหลืออยู่ก็แต่เพียงไม้ซุงที่ตัดทิ้งคาป่าไว้อีกจำนวนไม่น้อยและเตรียมเลื่อยขนาดเล็กที่ติดกับรถและเคลื่อนที่ได้ซึ่งสะดวกกว่าการลักลอบตัดไม้แล้วเลื่อยแบบเก่าที่เคลื่อนไหวหลบหนีได้ยาก ครั้นเมื่อประโยงมาพบเฒ่าแก่อุ่นก็แน่ใจแล้วว่าคนของแกบอกไม่ผิดเพราะประโยงว่าสิงหราชมาอย่างน่าสงสัยท่าทางดีแต่งกายสง่าผ่าเผยและบอกท่านักเลงชัดเจน ผมอยากรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทุกวี่ทุกวันมาใหม่ๆแบบแปลกๆเฒ่าแก่จะว่ายังไง เสือเฒ่าใกล้ครวญแล้วว่าประโยงไปบอกสมานมาพบหน่อยฉันแน่ใจเหมือนกันต้องทำอะไรสักอย่างเด็ดขาดแต่จะทำอย่างไรต้องหารือกันก่อน ประโยงจึงกลับไปโพเงินซึ่งความจริงเขาอยากจะไปใจจะขาดแล้วแต่คราวนี้เขาขอยืมจี๊ปคันหนึ่งของเฒ่าแก่ไปด้วยอำนวยเลยพลอยติดตามไปอีกคนเพราะเขาทราบจากปากของคนหลายคนแล้วว่าสาวโพเงินก็มีหลายคนที่จัดว่าสวยเสียแต่ไม่ค่อยออกมาอวดความสวยให้ใครเห็นง่ายๆวันเดียวกันนั้นเองสิงหราชผู้เคร่งขรึมแต่อารมณ์ดีก็ออกจากบ้านโรงสีไปกับแสงจันทร์สองต่อสองโดยรถของโรงสีเพื่อไปดูบ้านใหม่ที่แสงจันทร์ปลูกเกือบเสร็จความจริงเขาเห็นมาหลายครั้งแต่ครั้งนี้มีโอกาสเข้าดูบริเวณได้อย่างใกล้ชิด แสงจันทร์เต็มไปด้วยความสุขยิ่งกว่าเก่าก่อนเมื่อได้เห็นเทพบุตรในดวงใจของตนในรูปทรงอันแท้จริงเขาช่างมีความงามสง่าน่าเกรงขามอะไรเช่นนั้นแล้วก็ยิ่งทวีความปลาบปลื้มยิ่งขึ้นเมื่อเขากล่าวกับหล่อนว่า ชีวิตพี่ก็เปะปะหาจุดหมายไม่ได้มานานปีแม้ว่ารู้จักสถานสายฟ้าแต่ก็ไม่คิดว่าน้องสาวเขาจะมาเป็นเนื้อคู่แน่ใจเหรอคะว่าหนูจะเป็นเนื้อคู่ที่มีความเหมาะสมกับพี่แน่ใจเชื่อและแสงจันทร์อีกเหมือนกันที่ทำให้เลือดร้อนและแรงของพี่บรรเทาลงได้การต่อสู้กับศัตรูการตอบแทนศัตรูยังดุร้ายของพี่จะสิ้นสุดลงเมื่อพี่ไปกรุงเทพคราวนี้พี่ส่งคนของพี่และตำรวจบางท่านที่คนเหล่านั้นเคารพนับถือเจรจาตกลงกับศัตรูทางเชิงการค้าในกรุงเทพว่าขอให้ยุติแข่งแย่งทำมาหากินทางสุจริตของพี่พี่ต้องการความสุขสงบตอนนี้พี่รู้แล้วศึกบ้านสมิงใกล้อวสานแล้วแต่มันจะร้ายแรงหรือเป็นไปตามภาวะของมันเองยังเอาแน่ไม่ได้ถ้าเป็นเรื่องคนร้ายกับเจ้าหน้าที่ก็ควรลงเอยด้วยใครทำผิดอะไรก็รับกรรมตามนั้นพี่ต้องการที่นาผืนนี้จะลงมือทำอะไรไปเรื่อยเมื่อเรื่องราวมันหมดก็ปลูกบ้านใหม่ตามแบบที่เราสองคนต้องการแล้วมีความเห็นร่วมกันขายที่ที่นี่ให้พี่เถอะ ขายหญิงสาวอุทานขายที่ผืนนี้ให้พี่นี่พี่เข้าใจอย่างไรคะหัวใจหนูเป็นของพี่แล้วที่นาผืนนี้จะเป็นของใครอื่นเสียใจเขาทำหน้าเคร่งคนบ้านนอกไม่เหมือนคนกรุงเทพที่ผู้ชายจะเข้าไปครองสมบัติผู้หญิงได้อย่างหน้าตาเฉยแต่ชนบทเป็นอีกอย่างพี่ไม่ได้รักษาหน้าตาพี่คนเดียวพี่ยังต้องรักษาหน้าตาผู้หญิงที่จะเป็นเมียพี่ด้วย ม่านตาแสงจันทร์สายฟ้าพร่าพราวไปด้วยความตื้นตันและภาคภูมิใจ ไม่ใช่แสงจันทร์สายฟ้าแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งที่เพียงแต่เป็นเพื่อนพี่ชายผู้ใช้ชีวิตหัวหกก้นขวิดผ่านคุกตารางมาแล้วและเจ้าเพื่อนคนนั้นก็อาจเป็นคนเกเรอันธพาลมาแต่ไหนก็ไม่รู้คนบางจำพวกจะเฝ้ามองและพูดกันแล้วมันจะพูดกันไม่หยุดหย่อนกว่าความจริงจะปรากฏมันก็พูดจนเราช้ำไปหมดซ้ำวันข้างหน้าหากเราทำอะไรรุ่งเรืองมันจะพูดได้อีกว่ามันพูดกันแล้วคุณแม่ของแสงจันทร์กับพ่อเลี้ยงยังไงเล่าคือตัวอย่างที่ชัดเจนแต่นั่นมันคนละอย่างกันนี่ค่ะแสงจันทร์เถียงยังเกรงใจ มันอย่างเดียวกันแหละถ้ามันจะพูดแต่ถ้าหากว่าพี่ซื้อที่นาผืนนี้เงินก็เข้ากระเป๋าแสงจันทร์คุณแม่พูดอะไรไม่ได้เลยยิ่งพ่อเลี้ยงก็จะพูดอะไรไม่ได้ด้วยเข้าใจหรือยังแสงจันทร์เข้าใจแล้วค่ะ พี่กลัวคนสองคนนั้นจะพูดเหมือนอย่างคนอื่นพูดคิดเหมือนอย่างคนอื่นคิดว่าแสงจันทร์คลองตัวมาได้พอเจอไอ้หนุ่มกรุงเทพเข้าหน่อยก็คว้าเอาพี่เลยต้องซื้อแล้วจะปลูกบ้านให้งามเราจะลงทุนตัดถนนแยกมาเข้าบ้านเราเชื่อเถอะก่อนเราแก่แสงจันทร์จะได้เห็นสิ่งเหล่านี้อุ่นหนาฝาคั่งผู้คนย่านนี้จะเยอะแยะมันต้องเป็นตลาดพี่จะทำให้บ้านสมิงเราอบอุ่นนานไปใครคงลืมได้เหมือนกับเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งที่นี่แล้วมันนองเลือดแต่แท้ที่จริงมันจะกลายเป็นฝันร้ายไปชั่วขณะ แสงจันทร์ทอดสายตาสู่ความเวิ้งว้างเบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอยแล้วพูดเบาๆเหมือนฝันละเมอ คุณพ่อเคยพูดอย่างนี้เสมอตลอดเวลาบั้นปลายอายุท่านท่านพยายามปรับความเข้าใจกับเฒ่าแก่อุ่นท่านว่าทำไมมนุษย์อยู่ร่วมกันด้วยความสุขไม่ได้แม้มีความโลภอยู่บ้างก็ขอให้มันอยู่ในขอบเขตไม่ใช่โลภด้วยความอยากได้ของคนอื่นไม่ใช่โลภเพราะอยากได้อำนาจเพราะอำนาจมันอยู่ไม่จีรังยั่งยืนท่านขอร้องเฒ่าแก่อุ่นว่าขอให้ร่วมมือกันสร้างถิ่นฐานบ้านสมิงเราให้สงบสุขให้เป็นตัวอย่างผู้คนจะได้ทยอยกันมาทำมาหากินในไม่ช้าจากบ้านจะกลายเป็นอำเภอใหญ่ไปเองการมีชีวิตอยู่ให้คนกราบไหว้ด้วยความรักและบูชามันอยู่ได้นานนักหนาแม้ตนจะตายไปแล้วผู้คนก็ยังไม่มีใครลืมพี่เองก็คิดอย่างนั้นเคยนึกแต่แรกว่าทำอย่างไรจะให้เขาคนนั้นมีความคิดอย่างเดียวกับเราแต่เมื่อดูแล้วเห็นว่าไปไม่รอดเพราะความชั่วร้ายมันเป็นสันดานแท้จริงของเขาวัยและสังขารที่ล่วงโรยลงไปไม่ได้ทำให้เขาเหลียวหลังกลับมามองในสิ่งที่มนุษย์วัยนี้ควรมองเปล่าเลยเรื่องมันก็เลยต้องนองเลือดต่อไปเท่านั้น แล้วพี่จะทำอย่างไรต่อไปคะแสงจันทร์หันมาถามพรุ่งนี้เขาบอกพี่กะว่าคนของพี่จะมาถึงที่นี่พร้อมรถจี๊ปเราจะทำการซื้อขายที่นากันให้มันอื้อฉาวเสียก่อนแล้วพี่จะดำเนินการวางรูปงานไล่ของพี่เป็นเรื่องเป็นราวไม่ใช่จะอยู่กันอย่างเลื่อนลอยให้คนเหล่านั้นสงสัยว่าเรามาคอยดักเล่นงานเขา ร้านนั้นจัดเป็นร้านขายของที่ใหญ่โตกว่าร้านใดในตลาดซึ่งมีห้องแถวประมาณ สามถึงสี่สิบ ห้องคละไปด้วยร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านขายเนื้อหมูเนื้อวัวสดร้านขายสมุดดินสอร้านขายของชำเจ้าของร้านเป็นคนไทยปนจีนมีข้าวของหลายอย่างตั้งแต่มุ้งหมอนที่นอนเครื่องอัฐบริขารสำหรับพระตะเกียงแม้กระทั่งเชือกและด้ายทุกชนิดรวมทั้งมีแผนกตัดเย็บเสื้อขณะนั้นเจ้าของร้านกำลังต้อนรับลูกค้าคนหนึ่งซึ่งมาเลือกซื้อหมอนที่นอนขนาดย่อมย่อมและผ้าปูที่นอนมุ้งเมื่อเลือกของที่ถูกใจได้ก็นั่งเจรจากับแม่ค้าด้วยหน้าตายิ้มแย้มกระทั่งแม่ม่ายสาวเดินเข้ามาในร้านแต่ยังไม่ทันมองมาทางแคร่เล็กหน้าตู้ไว้หมอนและผ้าห่มแม่สาวผู้มาซื้อของก็หลบวูบหันข้างให้แล้วรีบพูดอย่างลุกลน ช่วยจัดห่อให้เรียบร้อยฉันจะออกไปหาอะไรฝั่งโน้นหน่อยเดี๋ยวจะมาเช็งเงินนะ พูดจบก็ลุกขึ้นเดินออกจากร้านไปทางซอกอีกด้านหนึ่งแม่ค้าเลือกกันของที่หญิงสาวผู้นั้นสั่งไว้เสียทางหนึ่งแล้วเงยหน้าทักแม่ม่ายสาวยังคนคุ้นเคย เชิญนั่งก่อนคุณจะเหลียวไปไหนมา ออกมาเก็บเงินที่ร้านแม่ฟูเขาเฉลียวตอบแล้วเดินเล่เข้ามาหาพลางนั่งบนแคร่หล่อนแต่งกายอย่างสาวชนบทที่ทำงานคือนุ่งผ้าดำโจงกระเบนสวมเสื้อสีดำแขนยาวปิดเอวแต่เข็มขัดหน้าแลบออกมาให้เห็นสวมงอบหน้าตาไม่บอกว่าผ่านงานหนักอะไรแม้แต่นิดเดียวนิ้วนางเรียวเป็นลำเทียนใบหน้าผุดผ่องอิ่มเอิบไปด้วยความสุขที่มาจากกองเงินกองทองและคราวนี้ดูเหมือนเจ้าของร้านซึ่งพบปะกันบ่อยๆรู้สึกว่าปากหล่อนมีสีแดงเกินธรรมชาติเมื่อเฉลียวนั่งลงใกล้ๆก็มีกลิ่นหอมชื่นใจจากน้ำหอม เจ้าของร้านร้องทัก หอมฟุ้งเชียวหน้าตาก็เช้งวับคุณเฉลียวต้องการอะไรบ้างวันนี้หล่อนยิ้มอายๆออกมาแล้วก็ดูอะไรเลื่อยเปื่อยไปหมู่นี้ขายดีเหรอก็อย่างนั้นแหละนี่เจ้าของร้านเอียงหน้าเข้ามากระซิบคนเก่าคนแก่ของคุณเฉลียวยังไงเมียไอ้ผงเอ้าแจ่มเหรอจ๊ะเจ๊อิ่มใช่เข้ามาซื้อผ้าห่มหมอนเสื่อที่นอนสำหรับสองคนมุ้งหมอนสองใบแถมตะเกียงลานอีกดวงหนึ่งด้วยหลายร้อยสิใช่ไอ้ผงตายใครว่าไม่มีอะไรติดตัวนี่นางเมียทาปากแดงเช้งมาเลือกของไว้บอกเดี๋ยวจะมารับมันคงอายคุณเฉลียวละมั้งเห็นรีบออกไปเมื่อเห็นคุณเฉลียวเข้ามาแม่ไม้สาวมองสิ่งของเหล่านั้นอีกครั้งพร้อมความสงสัยเงินร่วมครึ่งพันบาทที่แจมเอามาซื้อของนี้คงไม่เกลี้ยงกระเป๋าแน่นอนต้องมีเหลืออยู่อีกและจำนวนคงต้องมากกว่าที่จ่ายและเงินเหล่านี้แจมได้มาจากไหนใครเป็นคนให้แจมบอกกับหล่อนว่าไม่มีอะไรติดตัวไม่มีบ้านช่องที่ทำกินแต่การที่คนเรามีเงินซื้อของแบบนี้ราวกับมีที่อยู่ที่กินอย่างสบายแจมได้เงินมาจากไหนจากใคร ความจริงนับตั้งแต่วันได้พบกันวันนั้นแจมไม่ได้ไปหาเฉลียวที่บ้านอีกเลยชีวิตใหม่ร่วมกับนายสิบตำรวจตรีประยงทำให้หล่อนลืมโลกลืมความทุกข์ยากลำบากมีแต่ความสุขสบายมีกินมีใช้อย่างฟุ่มเฟือยเพราะปรากฏไม่เพียงแต่หล่อนจะหลงเขาประยงเองก็ไม่คิดว่าจะมาเจอเอาความประหลาดตื่นใจกระทั่งน่าพิศวงจากบทบาทเย้ายวนของแจมกระทั่งเขาต้องนึกถึงหล่อนทุกลมหายใจเข้าออกและยิ่งเขาทำให้หล่อนรู้จักความสะอาดหมดจดของร่างกายรู้จักประเทืองความหอมให้แก่ผิวกายทั้งภายนอกภายในเข้าด้วยแล้วหล่อนก็กลายเป็นผู้หญิงที่มีความสลักสำคัญสำหรับเขาอย่างเหลือหลายกระทั่งเขาเกือบคิดเอาหล่อนไปไว้เสียบ้านสมิงด้วยซ้ำไปส่วนแจมนั้นไม่ต้องพูดเขาบอกหล่อนเมื่อไหร่เป็นปลอไปเมื่อนั้นและถ้าหล่อนได้เป็นเมียเขายังออกหน้าออกตาแจมก็ไม่ต้องการสวรรค์ชั้นไหนอีก เมื่อผู้ชายเกิดความลุ่มหลงเพราะผู้หญิงของเขาตั้งหน้าตั้งตาปรนนิบัติอย่างสุดสติกำลังก็หมายถึงว่าเขาได้ทุกอย่างเท่าหรือเกินกว่าความต้องการเขาเสียอีกกระเป๋าเขาย่อมเปิดให้เงินหลั่งไหลออกมาแต่มันก็ไม่ใช่เงินของเขาคนเดียวแท้จริงส่วนมากเป็นเงินที่มาจากกระเป๋าของสมานบ้างเคียมบ้างและพวกเจ๊กในตลาดบ้านสมิงบ้างความจริงเขาเองไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยอะไรนักเพราะไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารเหล้าบุหรี่ประยงมีทางได้มันมาอย่างฟรีๆและสะดวกเสียด้วยเฉลียวพกเอาความสงสัยเหล่านี้ไปแล้วเตรียมเล่าให้ผู้บังคับหมวดหนุ่มฟังเมื่อเขากลับมาจากป่าซึ่งเขาออกไปตระเวนหาสถานที่ที่เหล่าร้ายได้โค่นไว้รวมทั้งหาหลักฐาน ที่วัดโพเงินกลายเป็นกองบัญชาการย่อยๆของร้อยตำรวจโทภาสกรไปแล้วสิบตำรวจโทแสวงตามมาสมทบอย่างเงียบๆพร้อมกันนั้นสาขางานเขาก็เริ่มแผ่กว้างออกไปเพราะได้รับความร่วมมือจากนายคงเฉลียวรวมทั้งคำแนะนำเกี่ยวกับลู่ทางและให้รู้จักกับคนบางคนที่พอเชื่อถือได้นับวันก็ยิ่งรู้ความเป็นไปภายในโพเงินมากขึ้นว่าทุกวันนี้เท่าที่มันสงบก็เพราะอำนาจของสมานซึ่งมีเหล่าร้ายหลายก๊กหลายเหล่าขึ้นอยู่กับเขารวมทั้งเสือผู้ด้วย สมานดำเนินชีวิตและกิจอาชีพแบบเดียวกับพ่อของเขาผิดแต่มีความน่าเลือดน้อยกว่าเพราะยังหนุ่มและชอบสนุกคะนองเขายินดีรับซื้อของโจรเท่าที่เห็นว่ามันเกิดประโยชน์กับเขาแต่เขาก็สามารถบังคับให้เหล่านักปล้นเหล่านี้ไม่ให้กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมาก่อความยุ่งยากขึ้นในหมู่บ้านโพเงินซึ่งหากรายใดไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงแล้วกลุ่มอื่นๆที่ยังมีความเคารพนับถือกับเขาก็จะตัดสินกันแบบโจรเสียเลยความเคืองของเขาเป็นไปอย่างเงียบๆและเขาก็ทำให้โพเงินสงบโจรผู้ร้ายได้ดีเสียกว่าผู้ใหญ่บ้านที่กลับตกเป็นสมุนเขาโดยปริยายข้อนี้นับเป็นส่วนดีของเขาสำหรับชาวบ้านที่ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินไม่อยากได้รับความเดือดร้อนจากโจรผู้ร้ายแต่ก็มีหลายรายที่เขาเบียดเบียนแกล้งทำลายอาชีพรีดไถข่มขู่เอาที่ดินบ้างเอารัดเอาเปรียบเชิงซื้อขายข้าวบ้างกว้านซื้อที่นาราคาแพงด้วยราคาถูกบ้างสุดแท้แต่จะพอใจหากไม่ยินยอมตกลงมือโจรอีกเหมือนกันที่จะจัดการกับผู้ขัดขืนความประสงค์ของเขา อย่างไรก็ตามย่านโพเงินมีทั้งทุ่งและป่าติดต่อกับบ้านแท่นอันเป็นบ้านป่าที่เกิดเสือภูก็เป็นทำเลเสือปล้นทั้งหลายที่หลบหนีร้อนคือการปราบปรามของเจ้าหน้าที่มาพักพิงรวมพลขายของซื้อหากระสุนและอาวุธแล้วออกเที่ยวสังหารผ่านชีวิตคนสุจริตชนต่อไป เมื่อเหล่าร้ายเรืองอำนาจเมื่อเจ้าหน้าที่ไม่ทำงานอย่างเข้มแข็งเมื่อกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่มีความเด็ดขาดทำอะไรไม่ได้หรือทำได้เพียงครึ่งครึ่งกลางๆก็ถูกยิงกิ้งโคโลไปย่อมเป็นธรรมดาที่ปากของคนดีต้องปิดสนิทไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นต่อให้เห็นตามตาก็ไม่มีใครเห็นเป็นพยานให้แก่เจ้าหน้าที่พอเอาคนร้ายเข้าคุก นายคงกล่าวไว้อย่างถูกต้องและภาสกรเองก็ยอมรับว่ามันเป็นเช่นนั้นเพราะเขาอยู่ตามจังหวัดต่างๆมาหลายจังหวัดแล้ว คนดีนอนตาไม่หลับหากเขาทำอะไรอย่างพลเมืองดีเขาหันหน้าเข้าหาใครไม่ได้และเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเขาไม่ทันท่วงทีเมื่อเขาถูกรังควานถูกแกล้งเพราะกำลังเจ้าหน้าที่ที่ไหนจะมีพอคอยเฝ้าคุ้มกันตลอดวันตลอดคืนตลอดปีตลอดชาติหลายต่อหลายรายมาแล้วเรื่องยังคาลงคาศาลมันตัดพยานเสียด้วยกระสุนปืนเสียแล้วใครจะกล้ามันเอาชีวิตไม่ได้ก็ปล้นเงินปล้นทองเผาบ้านช่องห้องฝาชิบหายวายวอดหมดเว้นเสียแต่ว่าเมื่อมีเจ้าหน้าที่ดีเข้มแข็งทำให้พวกคนดีทั้งหมดเกิดความเชื่อมั่นว่าจะปราบปรามมันอย่างเด็ดขาดถอนรากถอนโคนยังไม่เห็นแก่หน้ามันทำไมล่ะครับคนดีเหล่านั้นจะไม่ร่วมมือเพียงแต่ขอให้ทำจริงอย่าละหลวมก็พอแล้วมันจะได้นอนตาหลับกันเสียทีต้องปราบโจรด้วยนะครับเมื่อก่อนนี้ก่อนมีเรื่องทั้งบ้านสมิงทั้งที่ไอ้ผู้มีค่าตัวตั้งหมื่นแล้วกระมังมันยังเดินเข้าไปกินก๋วยเตี๋ยวในตลาดโพเงินได้อย่างสบายแถมสะพายปืนกลด้วยใครจะทำอะไรมันได้ มันอยู่ตลาดผู้ใหญ่บ้านนั่งเสียอยู่ที่ปลายนานู่นมันทักใครต่อใครให้วุ่นไปหมดแล้วใครต่อใครก็พากันไปกราบกรานมัน นั่นคือทั้งหมดที่เขาได้รับมาจากนายคง